เปิดประวัติเส้นทางรักเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งแฟนสาว ในที่สุดข่าวลือก็เป็นเรื่องจริงเมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศพระเอกชื่อดังของวงการบันเทิงประกาศแพลนวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการซึ่งมีนามว่าวิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้โดยงานจะจัดขึ้นแบบเรียบง่ายเฉพาะคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่คนสนิทและพร้อมมีลูกทันทีเวียร์เผยว่าด้วยวัยก็พร้อมแล้วและเรื่องนี้ก็ไม่ได้คิดจะปิดบังใครได้มีการวางแผนมานานแล้วมีการคุยกับทางว่าที่เจ้าสาวมาตลอดถ้าทุกอย่างใช่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมก็พร้อมมีครอบครัวรู้สึกว่ามันใช่แล้วแหละถึงเวลาที่เราจะต้องมีครอบครัวจริงจังสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์เกิดวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นน้ำหนักส่วนสูง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเป็นบุตรชายคนที่สองของวีระและพลอยไพลินคณารสและมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อเน่ที่เสียชีวิตจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวียจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาสาขาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและระดับปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิงสถาบันกันตนาเข้าสู่วงการบันเทิงจากการที่เอสุภชัยศรีวิจิตรผู้จัดการส่วนตัวนักแสดงบังเอิญเห็นรูปถ่ายในโทรศัพท์มือถือของคนรู้จักจึงนั่งเครื่องบินมาถึงมหาวิทยาลัยเพื่อมาชักชวนขณะนั้นเวียอยู่ปีสองและได้รับอนุญาตจากพ่อแม่แล้วจึงตัดสินใจเข้าสู่วงการกลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาวจากนั้นมีผลงานละครอื่นๆตามมาอีกมากมายเช่นเพื่อนแพงปิ่นอนงผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์สัมปทานหัวใจและผลงานเรื่องล่าสุดคือกรงน้ำผึ้งที่เพิ่งลาจอไปมีงานอดิเรกที่โปรดปรานคือการขับมอเตอร์ไซค์การถ่ายรูปและวันว่างๆจะขับรถบ้านไปหาต้นไม้ปลูกในที่ที่ซื้อไว้ที่นครนายกเส้นทางความรักเวียร์ ศุกลวัฒน์แม้จะโด่งดังมีชื่อเสียงระดับประเทศแต่หนุ่มเวียกลับเคยคบหาดูใจแบบเปิดเผยกับแฟนสาวเพียงไม่กี่คนเท่านั้นรักครั้งแรกคืออดีตเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยที่สุดท้ายความรักก็ปิดฉากลงหลังเวียเข้าสู่วงการบันเทิงไม่นานต่อมาก็ดูใจกับนางเอกคู่ขวัญแพนเค้กเขมนิจโดยคบกันนานกว่าห้าปีก่อนจะเลิกรากันไปกระทั่งต่อมาเวียก็คบหาดูใจกับเบลล่ารานีรักครั้งนี้ยาวนานกว่า เก้าถึงสิบ ปีแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดปิดฉากลงไปท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆทั้งประเทศกระทั่งล่าสุดเวียตัดสินใจแต่งงานกับวิกกี้แฟนสาวคนปัจจุบันที่คบหาดูใจกันได้หนึ่งปีและบอกพร้อมเป็นสามีและพ่อของลูกทันที